จริงๆก็เป็นไปตามที่ consensus คาดนะครับไตรมาส 2 ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าผลประกอบการของเขาน่าจะออกมาดีนะครับแล้วก็ดีมากทีเดียวในส่วนของไตรมาส 2 นะครับเพราะว่าในส่วนของ spread เนี่ยถ้าเราจะเห็นในตลาดเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงนะแต่ว่าของ IVL เนี่ยก็มีการทำ contract เอาไว้ล่วงหน้าพอสมควรนะครับเพราะนั้น spread ของเขาเนี่ยยังไม่ได้ปรับตัวลดลงตามตลาดเพราะนั้นไตรมาสนี้นะครับอาจจะเป็นไตรมาสที่เขายัง enjoy ในส่วนของกำไรจาก margin ที่ยังสูงอยู่ตรงนี้เป็นไปได้กรอบของกำไรที่เราประเมินเบื้องต้นนะครับ 12,000 ถึง 13,000 ล้านบาทที่จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาส 2 ใกล้ๆเคียงกับในไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็บวกเพิ่มสูงขึ้นประมาณสัก 55-60% เมื่อเทียบกับ year on year อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจจริงๆก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเห็นแรงกดดันในเรื่องของต้นทุนที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับในช่วงของครึ่งปีหลังในปีนี้เพราะฉะนั้นกำไรในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยผมว่าพีคแล้วนะครับสำหรับ IVL นะครับก็น่าจะเห็นอ่อนตัวลดลงในช่วงของครึ่งปีหลังครับ
ครับ อืม ครับ อืม